พ่อค้าถามว่ามาจากไหนเนี่ย ออกมาจากวัดไร่ขิงโอ้โห บอกคุณนะนี่คนละร้านนะร้านนั้นหมดแล้ว
พาลูกสาวมาค่ะ ให้อาหารปลา ที่วัดพันท้ายค่ะ
แม่
จ๋าเนี่ยเอาใหม่
นี่จระเข้น่ารัก
จ้ะ
แม่ปลามังกรสามารถกินกล้วยหอมได้
รอ
แม่กินกล้วยเยอะเลย
หิวไปแล้วเนี่ย
ก็ฟังเพลงยามเย็นครับ มันเพลงคาราบาว วัดพันท้ายครับ 2กรกฎาคม 2560 ขันจ๋า ปลาเยอะไหม ปลาเยอะไหม อุ้ยโอ้โหโอ้อ้าวหล่นเลยถึงหล่นเลย ไปให้หมดถุงเลยเหรอ
ตกอ่ะ ปลาก็กินตามรอย เอาปลาเข้าในถุง
<laughs>
เดี๋ยวให้ปลาเข้าในถุงจริงๆ